ร้อน <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ วันนี้ผม ชวนคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านเข้าครัวมาเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีหม้อทอดไร้น้ำมัน ไม่ได้มาทำอาหารที่มันยุ่งยากอะไรเลยนะครับ แต่จะมาต้มไข่นะครับ เป็นเมนูพื้นฐานที่ทุกบ้านต้องทำเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า ต้มไข่บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บางคนอยากกินไข่สุกประมาณนี้ ไข่สุกจริงๆเลยห้ามมีแบบห้ามมีเยิ้มห้ามมีตานีอะไรแบบเนี้ยที่ต้มยากเหมือนกันนะครับ วันนี้เลยมีตัวช่วยมาแนะนำนะครับ นี่ ที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ช่วยจับเวลาในการต้มไข่นะครับ egg timer ซึ่งอุปกรณ์เดี๋ยวนี้มันมีหลายอย่าง มันเป็นนาฬิกาเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะเลยแบบหมุนให้มันแป๊กแป๊กแป๊กก็มีนะ แต่อันเนี้ยมันทำมาจากเรซินนะครับ น้ำหนักเบามาก ผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ ประมาณ 20 กว่าบาทนี่แหละนะรอหลายวันอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ที่บ้านเราก็มีขายละ ใครจะสั่งก็น่าจะเร็วขึ้นนะครับ น้ำหนักเบามากนะวัสดุน่าจะทำเป็นจากเรซินใสๆ ข้างในก็จะมีบอก นะครับว่า hard medium soft อะไรเงี้ยระดับความสุกของไข่ แล้ววันนี้ผมก็เตรียมไข่ไก่สดมา 3 ฟองนะครับ เป็นไข่ไก่อุณหภูมิห้องนะ ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่บอกเห็นไหมว่าเวลาจะต้มไข่เนี่ยไข่อุณหภูมิห้องกับไข่ตู้เย็นเนี่ยมันกะลำบากนะ ที่หลายคนบอกว่ารอให้น้ำเดือดแล้วก็จับเวลาดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ไข่ มันไม่เหมือนกันเนาะความเย็นของไข่มันไม่เหมือนกันก็เลยกะลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีตัวช่วยตัวนี้มาจะมาทดลองดู 3 ฟอง 3 ระดับนะครับแล้วก็เวลาต้มเสร็จผมก็จะเอามาใส่ในน้ำเปล่าเลยนะครับ เพื่อหยุดความสุกของเขาไว้เอามา จะลองเอาไข่ไปใส่ละ ใส่เบาๆเดี๋ยวแตก แล้วเราก็จะใส่ ตัวนี้ลงไปนะ ให้เอาใส่ไปพร้อมกับไข่นะครับเขาก็มีน้ำหนักอยู่นะ ก็จะนอนตรงตูดของหม้อเลยเนี่ย เปิดเตา ผมใช้ไฟกลางๆต้มแล้วกันนะครับ หลังจากเราตั้งน้ำไปสักพักนะครับพอน้ำเริ่มจะร้อนเนี่ยนะครับไอตัว timer เนี่ยเห็นไหม มันจะเริ่มกลายเป็นสีขาวๆไข่ๆนะครับถ้ามันถึงขีดระดับที่เราต้องการเนี่ยให้เราเอาไข่ใบนั้นออกมาทันทีเลยนะครับเห็นไหมฮะ ใบแรกผมจะเอา soft นะครับอันนี้ถึงระดับ soft แล้วนะที่ผมต้องการนะผมจะตักออก1ใบ แล้วเราก็ น็อกน้ำธรรมดาไว้เลยนะครับ ใบแรก พอน้ำเดือดแล้วก็เริ่มมองไม่เห็น <laughs> ต้องเอาออกมาดูเอายังไม่ถึงเดี๋ยวต่อไปจะเอา medium นะครับ วิธีนี้มันดีอยู่อย่างหนึ่งคือไม่ได้สนว่าเราจะเปิดไฟเบาไฟแรงขอให้น้ำมันเดือดเป็นพอ นะครับแล้วก็ดูแต่ไอตัวเนี้ยไอตัวจับเวลาเนี่ยนะครับต่อไป medium ได้แล้วนะ ใบสุดท้ายคือเอาสุกนะครับเอาสุกเลยนะ แล้วจะเห็นว่าไอ้ timer เนี่ยมันเป็นสีขาวหมดเลยนะครับนั่นคือสุกแล้วนะที่จริงไข่สุกเลยเนี่ยสุกแบบ ไข่ต้มอ่ะนะครับที่จริงมันไม่ต้องจับเวลาก็ได้เนาะแต่ ถ้าเราอยากรู้ว่ามันสุกอ่ะถ้าเราอยากให้แค่สุกอ่ะเราจะเปลืองแก๊สเปิดต่อไปทำไมในเมื่อเรารู้ว่ามันสุกแล้ว <laughs> จะงงๆไหม มันสุกแล้วก็ปิดทีนี้แล้วก็ เอาออก ไปแช่น้ำ ตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันใช้ได้หลายครั้งอยู่แล้วล่ะเพราะมันไม่ได้สึกหรออะไรเนาะนะครับพอเราเอามา แช่น้ำเขาก็น่าจะกลับมาเป็นแบบ พอเขาเย็นน่าจะกลับมาเป็นสีปกติที่พร้อมจะใช้งานใหม่เนาะ ทีนี้ผมก็ได้ไข่ไก่3ใบ3ระดับที่ผมต้มไว้เมื่อกี้นะก็มี soft medium แล้วก็ hard นะครับทีนี้เราจะมาแกะดูทั้งหมดแล้วก็ดูข้างในมันนะว่า มันเป็นเหมือนที่เรา ต้มหรือเปล่า หลังจากที่แกะออกมาหมดแล้วเนี่ยนะครับก็จะมี3ระดับเนาะอันนี้ soft medium แล้วก็ hard นะครับซึ่งอัน soft เนี่ยนะครับผมคิดว่าเราไม่สามารถที่จะปอกให้มันเป็นลูกแบบนี้ได้นะฮะก็ลักษณะมันคือไข่ลวกนะครับไข่ลวกนั่นเองเนาะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ส่วนอันนี้ medium นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันเนาะเดี๋ยวจะ ผ่าให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะ ตานีนิดๆนะครับ กึ่งสุกส่วนอันสุดท้ายเนาะสุดท้ายนี่ก็จะเป็นแบบ สุกเลยนะครับอันนี้นานที่สุด ก็สุกจริงๆนะครับ ไข่ต้มสุกแล้วเราก็ปิดแก๊สปิดเตาได้ไม่ต้องเปลืองไฟต้มต่อไปเนาะ สุกก็คือสุก เรียบร้อย3อันนะครับแบบนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับหลังจากที่เขาอุณหภูมิเย็นลงเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นสีแดงๆอย่างนี้พร้อมที่จะให้เราเอาไปต้มใหม่เนาะนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ Egg Timer นะครับอันนี้หาซื้อได้ใน Lazada Shopee อะไรมีเยอะแยะนะครับมีขายนะครับซึ่งสะดวกอยู่นะ แล้วก็เอามาใช้ก็ใช้ได้จริงๆนะครับตรงปกเรียกว่าตรงปกเนาะนี่นะครับมันจะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆที่จะใช้ในครัวเนี่ยไม่คิดว่าการต้มไข่มันก็จะเป็นปัญหานะ <laughs> นะขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีเมนูที่ทำด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเมนูง่ายๆที่พ่อบ้านแม่บ้านเราทั่วไปนี่แหละทำกันเองเนาะนะครับแล้วก็มีรีวิวอุปกรณ์อย่างนี้แหละครับที่สามารถใช้ ในครัวในบ้านได้จริงๆเนาะจะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ